ครับ สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับ ตาจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิประหว่างลูกเขยกับพ่อตานะครับ ลูกเขยกับพ่อตานะครับ จะมาทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับ พ่อตาต้องยอมรับนะครับ แพ้ลูกเขยนะครับ ยอมรับนะครับ ยอมรับว่าแพ้ลูกเขยนะครับ ทำไมถึงแพ้ลูกเขยนะครับ ตาจะอธิบายให้ฟังนะครับ เวลา FC มานะครับ FC มาถามหาไหนบ้านลุงพลป้าแตน ไหนบ้านลุงพลป้าแตนหลังไหนใครอยู่บ้างเนาะ ไม่มีใครถามหาตาชานนะครับ ตาเลยมาทำคลิปนะครับ จริงๆนะครับ ลูกเขยกับพ่อตานะครับ โบราณเขาว่านะครับ 10 พ่อตาก็ไม่เท่าลูกเขย 10 ลูกเขยก็ไม่เท่าพ่อตานะครับ โบราณเขาว่านะครับ กินหนังเผือกหนังปลาดุก โอ้โห นิทานเยอะแยะนะครับ แต่วันนี้คลิปนี้นะครับ ตาก็ออกมายอมรับแพ้ลูกเขยนะครับ มาทำคลิปนะครับ แพ้ลูกเขย เอา วันนี้ก็จัดโปรนะครับ จัดโปร ลีอาก็มาจัดโปรนะครับ ตาก็ไปถ่ายคลิปมาเรียบร้อยนะครับ ถ่ายคลิปมาเรียบร้อยนะครับ ก็จัดโปร โอ้ มีช่อง YouTube มากันเยอะแยะเลยนะครับ เยอะแยะนะครับ 50-60 ช่องนะ เขาไลฟ์สดเขาขายนะครับ แต่ตาไม่ได้ขาย ตาไม่เป็นไร ตาก็ถ่ายคลิปไปตามภาษาตานะครับ ไม่เป็นไรเนาะ มานั่งทำคลิปเองนะครับ นั่งทำคลิป วันนี้ยังไม่ได้ ได้แค่คลิปเดียวทำโปร ในคลิปที่สองนะครับ คลิปที่สองแล้วมาพูดกันกับลูกเขยเนาะ ถ้าหากลูกเขยดูคลิปนี้นะ อย่าเพิ่งลอยนะ อย่าเพิ่งลอยนะ เนาะ ว่าพ่อตาแพ้ พ่อตาแพ้ก็ เฮ้ย อย่ามาแกล้งกันอีกนะเนาะ แกล้งไม่ได้เด้อ แกล้งไม่ได้เด้อ แล้วเดี๋ยวเอาคืน แพ้เป็นบางครั้งบางคราวเนาะ ไม่ได้แพ้ตลอดไปเนาะ ใช่ไหม FC เนาะ วันนี้ตามาพูดมาคุย เมื่อเช้ากินข้าว โอ้ ป้าแตนแกงปลา แกงปลา ซื้อปลา แต่ว่ามันเป็นปลา มันเป็นปลาตะเพียน ปลาเนาะ ก้างก็เยอะ แต่ก็ป้าแตนแกงก็อร่อยนะ เมื่อเช้านะ กินเนาะ ตาก็เพิ่งมาจากในบ้าน ไปหาเล่นในบ้าน คุยกับเพื่อนเขาเนาะ เพื่อนฝูงอยู่ในหมู่บ้านก็ไปคุยกันเล่นนะครับ แต่ละวันก็เราจะอยู่ที่เดิมมันก็ไม่รู้จะค่ำมืดยังไงเนาะ ไม่รู้จะค่ำจะมืด ตาก็เลยอ้าวไปเล่นในบ้านหน่อยคุยกับลูกหลานเพื่อนฝูง เนาะ แต่ละวัน นี่เขากำลังขายของอยู่นะครับ ขายของนะครับ โดย ก็มีลูกเขยแหละ เป็นตัวเด่นเนาะ เป็นตัวเด่นเป็นหัวหน้า นะครับก็เราก็ต้องยอมรับนะครับ เราก็ต้องยอมรับนะครับ เราจะไปยืนกระต่ายขาเดียวไม่ได้เด้อ ลมพัดไผ่ ลมพัดเวลาลมพัดใบไผ่ ต้นไม้แข็งก็หักนะ พัดหญ้าคา มันก็อ่อนไปนะเนาะ เราจะไปขัดเนาะอย่าไปขัดเวลาช่วงนี้ ลูกเขยเป็นพระเอกก็ปล่อยลูกเขยไปเนาะให้เขาเป็นพระเอกไปเลยเนาะบางครั้งบางคราวเราก็ต้องยอมรับนะใช่ไหม เนาะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ เป็นผู้ ก็ยังมีคนชมยังมีคนชมเชยยังมีคน เมตตาสงสารยังมีคนให้ความ อะไรให้ความรัก และคิดถึงเสมอเราก็ต้องยอมรับนะครับเราก็ต้องยอมรับนะครับ ขนาดพ่อตาก็ยัง เอา อยู่ไหนก็ตามเราทำให้จิตใจสบายคุยกันเนาะให้มันสนุก ก็ว่าแต่ลูกสาวก็ ไม่เครียดลูกเขยก็ไม่เครียดพ่อตาก็ไม่เครียดแล้วอยู่กันได้นะเนาะ จบคดีเมื่อไหร่โอ้นั่นแหละเนาะสนุกกันทั้งครอบครัว เนาะเข้าใจกันทั้งครอบครัวเลย แล้วบ้านเมืองจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ เรื่องอะไรจบไปนะโอ้โหเดี๋ยวคนก็มาเที่ยวนะคะ เดี๋ยวคนก็มาเที่ยวมาดู เราก็ต้องยก ไปบ้านลุงพลไปไหว้ปู่ปริจิตรแม่โสระพีเนาะ ขอพรได้ดีได้โชคได้ลาภนี่เนาะใช่แล้วใช่แล้วนะใช่แล้ว ก็ วันนี้ตาก็ เมื่อเช้าตาว่าพรุ่งนี้จัดโปรนะจัดโปรอะไรตาว่านอนยังไม่ตื่นโปรอะไรแต่เช้า เดี๋ยวเขาจะมาจัดโปร ตาก็ออกไปก็ไม่เห็นก็ตาก็มาเล่นในบ้านพอตากลับเข้ามาในบ้านโอ๊คเขาก็จัดโปรเขาก็ทำกันขายของจัดโปรแล้วเนาะ ตาก็ไปถ่ายเอาคลิปหนึ่งตาก็ไม่ถ่ายมากวันละ 2-3 คลิปเนาะ วันนี้ก็เพิ่งได้คลิปที่2เนาะตาคลิปที่2ตาก็มานั่งพูดเนาะมานั่งพูดนั่งคุย ก็ อาจจะขึ้นหัวข้อว่า อะไรดี ลูกเขยเหนือกว่าพ่อตา ประมาณนี้นะ เนาะ หรือว่า อะไรเดี๋ยวคิดก่อนแล้วค่อยตั้งหัวข้อเนาะ คิดก่อน เนาะ ตั้งหัวข้อ เรามาตามคลิป แต่ปกติแล้วนะครับจริงๆนะครับ จริงๆลึกๆนะครับ ระหว่างตากับลูกเขยตากับลุงพลนะครับกับลูกเขยตาไม่มีอะไรกันนะครับหยอกล้อกันธรรมดานะครับปกติธรรมดานะ เมื่อคืนตาก็ยังกินข้าวกับกิน หมูกระทะกับโอมน้ำมนต์ไอเดียนะครับ3 คน 4 ทั้งสี่กับทั้งตานะครับ พวกเรารักกันเหมือนเดิมนะครับรักกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรกันนะครับ ไม่มีอะไรกัน ก็ลูกสาวลูกชายตาก็รักเหมือนเดิมนะครับ น้าแต่น้าตายน้าฝนนะครับแม่ชมพู่นะครับ ยายนะครับตาก็รักเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับใจตาตาเปิดอกได้เลยนะครับตารักลูกทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเขยลูกสาวหลานชายหลานสาวนะครับตารักทุกคนนะครับ จริงๆนะครับ จริงๆนะครับ อันนี้คือความในใจของตานะครับ ลูกเขย ลุงพลป้าแตนเนี่ย มันก็ปกตินะครับ ถ้าใครไม่เคยรู้จักนิสัยของลุงพลเขาก็อาจจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าลึกๆนะครับลึกๆเรารู้จักนิสัยกันเราอยู่กันมานานเราก็ว่ากันได้หยอกล้อกันได้นะครับหยอกล้อกันได้ไม่เป็นไรนะครับ ทำไมตาถึงเข้าใจลูกเขยลูกสาวเข้าใจเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานนะครับอยู่ด้วยกันมานานรู้จักนิสัยใจคอกันนะครับ เขาทำยังไงนิสัยเขาเป็นยังไงนะครับ ครับ แต่ทุกวันนี้ครับเขากลายมาเป็นพระเอกก็ปล่อยเขาเป็นพระเอกไปเนาะใช่ เราก็ยินดีด้วยนะ ทำนองนี้นะครับทำนองนี้ครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ